สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน พบปะจะเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะลงคลิปให้ท่านวันละคลิป2คลิปบางทีอาจจะเป็น3คลิปนะคะ งวดวันที่16เมษายนพ.ศ. 2564นะคะสาวดำก็จะ บอกเพิ่มมาทุกคลิปนะคะตั้งแต่คลิปที่1จนถึงวันหวยออกนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องไปย้อนดูอีกนะคะจะได้ไม่ต้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะคะเพราะสาวดำจะบอกมาทีเดียวเลยนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ มีพิธี นะคะมีพิธี เข้าทรงขอเลขนะคะขอเลขกับย่าตะเคียนที่อยู่วัดใหม่ภูมิสลอนนะคะ วัดใหม่ภูมิสลอนค่ะมีพิธี ทรงเอากับย่าตะเคียนนะคะซึ่งเป็นย่าตะเคียนที่เพิ่งได้มานะคะซึ่งสาวดำก็ไม่ได้ไปถ่ายทำนะคะ ไม่ได้ไปถ่ายทำค่ะแต่ว่าลูก11เอามานะคะ เอามาให้คุณแม่นะคะสาวดำก็เลยบอกแฟนคลับนะคะให้มา431ใช่ไหม431ค่ะท่านผู้ชมได้431ค่ะ นะคะงวดประจำวันที่16 เมษายนนะคะพ.ศ. 2564ค่ะที่ หญ้าตะเคียนนะคะซึ่งหญ้าตะเคียนนี้เป็นหญ้าตะเคียนที่ต้นใหญ่และสวยงามมากนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน นะคะแล้วก็ลูก11ก็ไปเข้าไปในพิธีนะคะก็ไปดูแล้วก็รีบออกมาบอกคุณแม่เพราะคุณแม่ไม่ได้เข้าไปนะคะติดธุระอยู่นะคะก็ได้มาที่341เนาะ341หรือว่า413นี่แหละค่ะตัวเดียวกันเนาะ เป็นหญ้าตะเคียนที่อยู่วัดใหม่ นะคะ314เหรออ๋อ314ค่ะอยู่ที่วัดใหม่ภูมิสลอนนะคะอยู่ข้างหน้าวัดถ้ำนาคาเลยนะคะ อยู่หน้าวัดถ้ำนาคาเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะซึ่ง เป็นครั้งแรกค่ะซึ่งเป็นพิธีทรงเอาหวยครั้งแรกเลยนะคะเป็นครั้งแรก เลยค่ะที่ มีคนที่ทรงอ่ะนะคะเรียกคนเข้าทรงอ่ะเนาะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะสาวดำก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำเอานะคะเพราะว่ายังติดธุระอยู่พอดีลูกก็เข้าไปดูพิธีแล้วก็ มาบอกคุณแม่นะคะ ค่ะก็ได้341ค่ะท่านผู้ชม341นะคะ ย่าตะเคียนที่อยู่วัดใหม่ภูมิสลอนค่ะวัดใหม่ภูมิสลอนย่าตะเคียนนะคะเป็นงวดแรกที่มีพิธีเข้าทรง นะคะเข้าทรงขอหวยจากย่าตะเคียนนะคะได้341นะคะ341นะคะท่านผู้ชมหน้าอยู่ข้างหน้าวัดถ้ำนาคาค่ะแล้วก็ทีนี้ ตั้งแต่คลิปแรกที่สาวดำลงนะคะสาวดำก็จะบอกท่านต่อไปอย่างนี้เลยนะคะเอาทีนี้ เลขยายกูลนะคะที่ให้แล้วนะคะเลขยายกูลคือสาวดำก็จะ ลงกี่คลิปกี่คลิปก็จะบอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคลิปไหนก็จะนั่นไปจนถึงคลิปวันที่หวยออกท่านจะได้ไม่ต้องไปย้อนดูอีกนะคะ ยายกูลให้มาที่970นะคะแล้วก็239จำไว้ด้วยนะคะ สาวดำจะรวมคลิปที่1มาให้เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะรวมจนไปอยู่คลิปที่วันหวยออกก็คือดูคลิปท่านดูคลิปวันนั้นไม่ต้องย้อนมาดูข้างหลังอีกนะคะ ยายกูลให้นะคะให้970นะคะแล้วก็239ค่ะ นะคะ คุณใหญ่หานะคะใหญ่หาก็ให้มาแล้วนะคะใหญ่หาที่เคยให้เข้าทั้งหมดทั้งมวลที่เคยให้เข้า3ตัวกันทั้งนั้นเลยนะคะท่านมาแฟนคลับที่มาใหม่ๆยังจำไม่ได้แต่แฟนคลับเก่าๆจำได้แน่นอนนะคะ ใหญ่หาให้มาที่962ค่ะแล้วก็653แล้วก็937เนี่ยนะคะใหญ่หาให้มา3หางนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน นะคะ แล้วก็เลขที่พระน้องฝันนะคะพระน้องฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาเขียนให้นั่นก็คือ1นะคะ108นะคะ108ค่ะนะคะนั่นคือพระน้องฝันนะคะ แล้วก็ ย่าไพรีนะคะ คุณย่าไพรีนะคะ คุณย่าไพรีให้มาที่877บนนะคะล่าง67นะคะ แล้วก็พ่อปู่เจ๊ก นะคะ พ่อปู่เจ๊กให้มาที่017เลขล่าง47นะคะของปู่เจ๊กนะคะซึ่งท่านบอกว่าจะให้ สาวดำนะคะกับพระน้อง กับพระหลานเนี่ยจะให้8งวดเพื่อไปสร้างสวนธรรมนะคะ ก็ให้มาที่017ค่ะเลขล่างให้มา47ซึ่งงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ แล้วก็ใหญ่9นะคะ ใหญ่9ให้มาแล้วนะคะใหญ่9ให้มาแล้ว ก็คือ31 361แล้วก็618นะคะ ก็
คนเต็มเลยไม่ชอบนั่ง
แล้วก็แม่สมุทรปราการนะคะ แม่สมุทรปราการ ให้มาที่869 369ตัวกัน523เลขล่างท่านให้มา เลข2ตัวท่านให้มา36 83แล้วก็03นะคะ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็ ฟังคลิปของสาวดำต่อไปนี้สาวดำก็จะเอามาทวนบอกให้ท่านตั้งแต่คลิปแรกมาจนถึงคลิปวันที่16นั่นแหละค่ะที่หวยจะออกนั่นแหละค่ะทีนี้แฟนคลับก็ติดตามประจำก็จะรู้เลยนะคะเพราะว่าสาวดำไม่ได้ไอ้นั่นนะคะเพราะสาวดำนั้นไม่ได้ย้อนหลัง คือไม่ได้เอามาสรุปนะคะสาวดำจะสรุปให้ไปทุกคลิปเลยคือจะเป็นที่จะบอกเพิ่มไปเรื่อยๆ ได้ตัวใหม่มาก็จะเพิ่มกับตัวเก่าไปด้วยนะคะมันจะได้ไม่ต้องมาสรุปเลขยากนะคะท่านก็จะได้ดูบางท่านดูไปแล้วก็ลืมนะคะทีนี้ถ้าท่านดูแบบที่สาวดำทำเนี่ยท่านจะไม่ต้อง ก็คือไม่ต้องไอ้นั่นค่ะ ไม่ต้องสรุปนะคะ เดี๋ยวสาวดำจะสั่งส้มตำอีละละละ เอาอันว่างบอสตำส้มตำให้คุณแม่เนี่ย ละละ เอาส้มตำให้คุณแม่เนี่ย ส้มตำ บ่ต้องว่าหลายคิวก็ตำให้คุณแม่ก่อนบ่ได้บ่อัน เสียเอาไปกินคุณแม่เสียเอาไปกินห้อง เอาบ่ได้ง่ายเนาะคนว่า บ่ได้ง่าย จ้ะ11ค่ะท่านผู้ชม11อยู่ไสนั่น จ้ะโทรหา ค่ะ เป็นกับว่าผมจำกันได้หมดแล้วเนาะ เลขยายคูณ970 239เลขใหญ่หา962 653 973เลขพระน้อง108เลขปู่เจ๊ก017ล่าง47เลขย่าไพรี877เลขล่าง67นะคะ แล้วก็เลขใหญ่9 3 3 6 1 6 1 8เลขแม่สมุทรปราการ8 9 8 6 9 3 6 9 5 2 3แล้วก็38 3 6 8 3 0 3นะคะแล้วก็เลขย่าตะเคียนนะคะ ย่าตะเคียนนะคะย่าตะเคียน วัดใหม่นะคะวัดใหม่ สาวดำเขียนก่อนนะคะวัดใหม่ก็ให้341นะคะ ที่อยู่หน้าโรงเรียน หน้า วัดใหม่นี่อยู่หน้าวัดถ้ำนาคานะคะ ค่ะ จำไว้นะคะเนี่ยสาวดำจะบอกเพิ่มไปอย่างนี้นะคะแล้วก็หากว่าได้ตัวเลขมาจากที่ไหนก็แล้วแต่สาวดำก็จะทวนมาให้ท่านได้จำไว้ทุกคลิปเลยค่ะให้จำไว้ทุกตัวเลยบางท่านดูไปแล้วก็อาจจะลืมว่า ใครให้ตัวไหนบ้างนะคะปู่ย่าให้ตัวไหนบ้างหรือได้เลขมาจากวัดไหนได้เลขมาจากคนไหนนะคะทีนี้ท่านก็ไม่ต้องกลัวลืมนะคะเพราะสาวดำจะบอกเพิ่มไปนะคะก็จะบอกเพิ่มจาก เอาของเก่ามาบอกเพิ่มไปทุกคลิปทวนให้ท่านทุกคลิปเลยท่านจะได้ไม่หลงท่านจะได้ไม่ลืมนะคะ พอหลังจากนั้นแฟนคลับก็จะได้จำได้แม่นยำ แล้วก็สุดท้ายนู่นก็ไปบอกก็จะบอกเพิ่มไปเรื่อยๆจนมาถึงวันที่16นะคะเข้าใจตามนี้นะคะไม่ต้องไปฟังย้อนหลังไม่ต้องไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มีของยายกูลของยายหาของพ่อปู่เจ๊ก ของพระน้องของย่าไพรีของยายก้าวของแม่สมุทรปราการและของย่าตะเคียนวัดใหม่ที่อยู่หน้าวัดถ้ำนาคานะคะก็คือ341นะคะแฟนคลับก็คงจะจำได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะสาวดำก็เลยคิดขึ้นมาเพราะบางครั้งสาวดำไม่ได้มาไอ้นั่นค่ะ สาวดำไม่ได้มา สรุปตัวเลข สาวดำจะบอกท่านเพิ่มไปเพิ่มไปแล้วก็จะเอาจากตั้งแต่คลิปที่1น่ะมาบอกคลิปที่1 2 3 4 5 6 7 8 9อะไรก็แล้วแต่มาบอก รวมกับคลิปใหม่ไปทุกวันเพื่อท่านจะได้ไม่ต้อง ลืมนะคะถ้าท่านกดติดตามไว้นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้อง เสียโอกาสเวลาสาวดำลงคลิปใหม่ๆให้ท่านมันจะได้เด้งขึ้นที่โทรศัพท์ท่านเลยนะคะกดติดตามไว้ค่ะแล้วก็สำหรับแฟนคลับที่สมัครหวยซองมานะคะซองใหญ่นะคะซองใหญ่สาวดำยังไม่เต็มนะคะยังไม่เต็มค่ะสมัครมาได้เลยค่ะแฟนคลับได้ไปถึงวันที่1เมษายนพ.ศ. 2565เลยนะคะสาวดำให้ทุกวันที่1แล้วก็ทุกวันที่16นะคะ แล้วก็จะมีให้เลขชุด10หาง3ตัวของสาวดำด้วยนะคะแล้วก็เลขที่ซองที่เข้าเป็นประจำนั้นก็ได้ทุกวันที่1ทุกวันที่16สำหรับแฟนคลับที่อยากจะได้ครีมก็ ส่งเงินมานะคะ 2,100 บาทแล้วท่านใช้แป้งเบอร์ไหนก็พิมพ์บอกสาวดำด้วยนะคะ ส่งที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์ให้สาวดำด้วยนะคะจะได้ท่านจะได้ไม่ต้องผิดหวังเพราะว่าสาวดำส่งด่วนทุกคนค่ะเข้าใจตามนี้แล้วเนาะแฟนคลับเข้าใจที่สาวดำพูดแล้วนะ ตอนนี้ตั้งแต่เริ่มให้คลิปแรกมาจนมาถึงคลิปนี้นะคะก็มีของยายกูล 970 239 ของยายหา 962 653 973 ของพระน้อง 108 ของพ่อปู่เจ๊ก 217 ล่าง 47 ย่าไพรี 877 และเลขล่าง 67 ใหญ่ 9 3 6 1 6 1 3 ขอโทษจ้ะ 618 จ้ะ 361 618 ของแม่สมุทรปราการ 869 369 ตัวกัน 523 และ 2 และ 36 และ 83 และ 30 ค่ะ ย่าตะเคียนวัดใหม่ ทำพิธีเอาเมื่อเช้านี้นะคะ ก็อยู่ที่หน้าวัดถ้ำนาคาได้4ได้ 341 ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปถ้าสาวดำได้เลขมาจากไหนอะไรไงปุ๊บสาวดำก็จะบอกแล้วก็จะทวนให้อย่างเงี้ย ให้เพิ่มไปทุกอันทุกอันแล้วท่านจะได้จำได้โอเคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ใครจะสมัครหวยซองใหญ่จากสาวดำก็สมัครได้ด่วนเลยนะคะ 2,000 บาทส่งสลิปมาค่ะ สาวดำก็จะดึงท่านเข้าในซองกลุ่มหวยใหญ่ นะคะ เข้าในซองเข้าในกลุ่ม เลข มงคล9นะคะ เลขมงคล9นี่จะมีเฉพาะเลขซองใหญ่ไม่มีฮานอยนะคะ ได้ทุกวันที่ 16 ได้ทุกวันที่ 1 ไปถึงวันที่ 1 เมษายนค่ะ ก็ 2,000 บาทนะคะ เกิน 1 ปีเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า